คุณยาย คุณยายขายอะไรมั่ง อันนี้จักบาทค่ะ
แล้ว ยี่สิบบาท
จักบาทก็
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท คุณยายมาจากไหนคะเนี่ย
แต่บัดนี้ตั้งขายเบิดแล้วพูด
อ๋อบ้านหินตั้ง อ๋อ มาตั้งเช้าเช้ามันติค่ะ
มาสองโมงเช้า
ติมาสองโมงเช้าอันนี้จักบาทค่ะ
ถ้าถ้าสามสิบอันนี้ยี่ห้า
ปกตาจักบาท
สามสิบ
อ๋อเจ้าเฮ็ดขายดิหรือว่าของเก่า
บัวเอามาขาย
อ๋อตะกร้ามาขายสามสิบบาท อืม ตะกร้าสามสิบบาท
ยี่ยี่ห้าบาทด้วยกำลังจุก
อันนี้ อันนี้จักบาท
ยี่ห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท แล้วอันอื่นล่ะ
นะ
อันอื่นจักบาท
ชอบกันเหรอ
อ๋อยี่สิบห้าเบิด อ๋อ เดี๋ยวอุดหนุนวีหนึ่งนะค่ะ เอาใส่ตะกร้าเลยค่ะ อืม อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้ยี่สิบเป็นสี่ห้าเนาะสี่ห้าบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่
เก่า เจ็ดสิบบาท
เออเจ็ดสิบห้าบาท เห็นป่ะค่ะ
เจ็ดสิบเอาละเจ็ด
อ๋อเจ็ดสิบนะคะ โอเคค่ะ อุด เดี๋ยวอุดหนุนคุณยายค่ะ เจ็ดสิบบาทเนาะ ทั้งหมดนี้ค่ะ เอาตะกร้าด้วย
กำลังเลี้ยงแล้ว
อ่า
นั่นแหละกำลังเลี้ยง
อุดหนุนคุณยาย
ไปกินไว้ยายทวดกินซื้อดอก
ค่ะ
คือว่าให้ยี่สิบมันหายไปแล้วนี่
โอ้ย
เนี่ยยี่สิบก็ให้รถนี่
ขายดีมาก
ค่ะยิ้มค่ะ
เอาคุณครู
คุณครูอุดหนุนคุณยายหน่อย
จ้า
สงสารยายก็เลยเห็นบอก เห็นบอกมานั่งตั้งนานแล้ว
นี่มันออกจากกันยังไงเนี่ย
จ้า
ก็เลยอุดหนุนคุณยาย
พันละมันดี
บาทให้แบงค์ร้อยไปทอนกี่บาท ทอนทอนทอนเท่าไหร่ทอนยี่สิบหรือสามสิบ คุณยายเก่งนะเนี่ยเก่งนะเออคุณยายทอนมาแล้วค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทอนสามสิบบาทนะยาย ยายหัวดีอยู่นะ ค่ะ โอเคค่ะ ยายทอนถูกนะนี่สามสิบ